มาอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็น รีวิว ตัวกล่องนะครับ กันน้ำสำหรับ ถ้าแบบน็อตกับ ไม่มีน็อตมันจะมีข้อเสียยังไงนะครับ ไปดูกันครับ ก็ขออภัยนะครับ มีเสียงรบกวนครับ อาจจะเป็นรถกับข้าวรถหาเสียงอะไรก็ว่าไปครับตรงนี้เขาหาเสียงกัน นี่คือกล่องที่ผมเจาะตรงกลางครับ เจาะไว้เจาะไว้เพื่ออะไรเพื่อที่จะเอา แจ็คของกล้องเนี่ยใส่เข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็ เจาะรูอีกนะครับยึดกล้องไว้เจาะรู นะ แล้วก็ เปิด อันนี้จะเป็นภายในกล่องนะครับ กล่องกันน้ำสำหรับกล้องนะฮะส่วนใหญ่เขาจะใช้แบบนี้ครับ นี่ครับแบบนี้ แบบมีน็อตนะครับ อันนี้เขาแถมน็อตมาข้างในครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบมีน็อตนะครับ เขาจะใช้กันก็ สีขาวนะครับ เขาจะเน้นใช้สีขาว สีเทาก็จะเน้นใช้พวก ในห้องในอาคาร ที่เป็นสีเทาอะครับ มันจะได้เนียนไปด้วยกันนะ แล้วคราวนี้มันปิดได้ครับ ปิดโดยไม่ต้องใช้น็อตเนี่ยฮะ นี่ก็กดลงไป แล้วก็เปิดไม่ได้นะครับ เพราะมันติดแน่นมาก คือถ้ากล้องเราเอาไปติดเนี่ยไม่ต้องห่วงว่ามันจะหลุดเลยนะ อันนี้ก็จะมีสีขาว แล้วก็สีเทาแบบนี้เราแบบไม่มีน็อตแบบนี้ แล้วก็สีเหลืองครับ สีเหลือง มาบอกสีกันบ้างสีเหลืองเป็นสัญลักษณ์ว่าใช้ในไฟนะครับ ใช้พวกร้อยท่อร้อยไฟ นะหรือว่าจะ ร้อย กล้องก็ได้แล้วแต่นี่เขาจะเน้นใช้กับกล้องนะ อันนี้ก็เน้นใช้กับกล้องนะครับ ส่วนตัวนี้ใช้ในระบบการไฟฟ้านะครับ ที่เขามาติดตามบ้านเราเขาก็จะใช้สีเหลือง แล้วก็จะมีท่อสีเหลืองนะครับ แบบนี้ครับเดี๋ยวผมส่องให้ดู แบบข้างบนบ้านผมเนี่ยครับ มันจะมี กล่องบล็อกแบบสีเหลืองๆอยู่นะครับ ซึ่งก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ รีวิวคร่าวๆ สวัสดีครับ